เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย มา อยู่กับแนวทางครับ แนวทางเลือก ถ้าชอบให้กดไลค์ ใครนะบอกว่าถ้าเลขเข้า จะเลี้ยง จะโอนเงินซอยปะนะคือเงียบแท้น้อมิสซิลีเงียบอีกแล้วมันหลอกกัน เลขเข้าแล้วเงียบปิดนะ <laughs> บ่ได้ทวงเด้อ เจ้าบอกเองว่าที่ให้ก็รอแล้วรออีกรอสามปีผ่านไปนะ นี่แหละเหตุผลที่หายไปสามสี่ห้าหกมื้อก็ญ้อนมันมิดเงียบ มิดซิลี YouTube ก็ได้มื้อละห้าบาทสิบบาทบ่พอซื้อข้าวให้บ่พอซื้อไก่ย่างให้แมวกินเลย อืมเราก็มาจมแน่บนแน่นั่นล่ะครับ ผู้ใดอยากได้ตัวเลขก็ฟังกันไป รับชมกันไปนะ แนวทางแนวทางเลือกไผน้อว่าสิเลี้ยงขนมเลี้ยงอาหารแมว คือมีคน <laughs> คอมเมนต์ไว้อยู่เด้อน่ะ โอนทำไม โอนทำไม ก็เหมือนกับในไลน์นะแต่แม่นคนมาไลน์อยู่ทางเฟซถ้าบอกว่าให้กินขนมให้ทาคิ้วทาปากโอนสองร้อยโอนร้อยหนึ่งเขาก็จะทวงแบบนี้แหละครับ ในเมื่อบอกว่าถ้าเลขเขาจะโอน โอนทำไม โอนทำไม <laughs> พูดไปเรื่อยมา ชอบก็กดไลค์ใช่ก็ไม่โกง ชอบก็กดไลค์ใช่กดเลิฟจัดไปมักก็ซื้อเอาบ่มักกะบ่มักก็บ่เป็นหยังนั่นล่ะครับผม มา โอนทำไมพวดยังบ่ลืม มาดูฟังผลฮานอยฮานอยพิเศษหมู่บ้านออกหกสี่สี่ล่างออกห้าเก้าครับ โอเคเนาะไม่เจอกัน ส่วนฮานอยปกติเข้าครับ บนออกสามศูนย์บนออกเก้าศูนย์สามเข้าครับศูนย์สามสายรูดนี่ไม่เจอนะ สายเจาะนี่มานะฮานอยปกติออกหกหนึ่งครับ วี พี ออกหกศูนย์เก้าล่างออกเจ็ดหกครับ เข้าสองนอยเจ็ดหกหกเจ็ดนะ ไปเข้าเล่าน้ำเด้อครับลาวเข้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะโอเค ส่วนวันนี้ครับฮานอยวันนี้ฮานอยวันอังคารมือนี่ละ แต่ว่ายังไงเราก็ไม่รู้แน่ ว่ามันจะมาให้ดังใจหวังบอ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่ศูนย์ครับ ลูดศูนย์วิ่งศูนย์ จัดไป มาบอ มา ตัวเน้นครับ ตัวแดง ศูนย์สาม เน้น ศูนย์สาม มาบอ ศูนย์แปด เน้นสองตัว ตัวแดง ศูนย์สาม ศูนย์แปด จัดไปครับ ศูนย์ จับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ลูดศูนย์ วิ่งศูนย์ มักบอ ศูนย์ก็มาติดกันหลายวันแล้วนะ แต่มันยังได้ศูนย์อยู่ มันจะไปให้เฮาบ่ล่ะ มื้อนี้ หวั่นใจ ใจหวั่น โอนทำแม่ ยังบ่ลืมเด้เนี่ย ผู้ใดมาให้ความหวัง พอเลขเฮาเขาเงียบ โอนทำแม่ <laughs> อ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เจ้านั้นเปลี่ยนไป ทำใจแล้วล่ะ บ่ได้นำเลย มา กันนั่นล่ะให้ลงแน่ลงแน่ พอเฮาลงให้แล้วก็เงียบ มาครับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง แปดครับ วันนี้ แปด แปด จับคู่ครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ขอทวนก่อน สายง่วงก็มา แปดสาม แปดสี่ แปดห้าครับ ตัวเด่นเนาะ มา เมื่อวานนี่มันก็มาเล่าเนาะถ้าแนวทางของ Tomนิต ถ้าเข้าแล้วก็หยุดนั่นแหละครับ ถ้าไม่เข้าแล้วก็ ต้องไปต่อตาม ตามไปต่อให้ถึงที่สุดถ้าเข้าแล้วก็หยุด นะ ถ้าตามใครก็อย่าถอดใจมันก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้าง ตามใครอย่าถอดใจ สู้ให้ถึงที่สุดวันนี้ หลุดพรุ่งนี้ก็ต้องเข้าหลุดได้ก็เข้าได้เข้าได้ก็หลุดได้มา ไปต่อกันที่ ตัวกัน ห้าสาม ห้าสี่ สามสี่ครับ ตัวกัน ห้าสามห้าสี่สามสี่ สิบตัวเจาะ จัดไป สิบตัวเจาะสายลูดสายวิ่งสายใดบุญดวงท่านผู้ชมด้วยอย่าลืม ทำบุญทำทานด้วยนะ ผมมีอย่างหลาย เนาะ มา ไปจากสามตัว สี่ศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สามจับศูนย์สามยาวเลย แปดศูนย์สามโอเคครับ มันจะมาไหม แต่ว่ามันเป็นหวยตัวเดิมของเมื่อวานด้วยเนาะศูนย์สาม มา จากลากันไปกับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็นะครับ